กฎกติกาสองพักสองนะครับ ตามพรบมวยเลยครับเป็นการพบกันระหว่างยอดสยามพยัคฆ์คำพันธ์กับก้าวหน้าโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับพิกัดน้ำหนักกันที่ หนึ่งร้อยห้าปอนด์
มุมแดงเราได้เห็น ฝีไม้ลายมือนะครับ ไฟก่อนก็ใช้หมัดพลิกเกมครับไฟก่อนหน้านี้ก็โอ้โหกำปั้นนี่พลิกเกมได้อาชีพเป็นแสนเลยนะครับ ส่วนน้ำเงินครับ น้ำเงินเพิ่งมาชกที่นี่เป็นครั้งแรกครับ ในแคมป์ของโรงเรียนกีฬาโคราชครับ ประเภท
ก้าวหน้าโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับฝ่ายน้ำเงินไหว้ครูเสร็จแล้วนะครับก็ รอทางด้านของยอดสยามพยัคฆ์คำพันธ์อยู่ครับ ดูว่าฟอร์มสดเหลือเกินนะครับวันนี้มาเจอกับก้าวหน้าซึ่งเข้ากรุงครั้งแรกนะครับ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาด เริ่มขึ้นแล้วนะครับชกกันสองพักสองนะครับตามพรบมวยเลยครับ ขวากับขวานะครับ รูปร่างช่วงชกนี่ดูว่าก้าวหน้าจะได้ลอยกว่าหน่อยนะครับขยับเข้าไปนี่มีแข้งขวาทักทายไปแล้วครับ
แข้งขวาครับเตะไปก่อนเลยครับ ยอดสยาม ก้าวหน้าเขาก็บอกว่าแหม่เดินสายอยู่ที่แถบภาคอีสานนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับรายนี้ครับพยายามเตะแล้วถีบไว้ก่อนครับ
รูปร่างได้สูงได้ลอยนะครับเดินขยับเข้าหาเลยยอดสยามนี่อย่างที่เอกบอกนะครับว่าผ่านสายตาแฟนมวยไปแล้วเป็นมวยที่ชกสนุกแล้วก็มีหมัดมีแข้งนี่ออกได้รุนแรงอันตรายเหมือนกันเลยครับถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็กๆก็ตาม ก้าวหน้าขยับเข้าไปเจาะยางไปก่อนนะครับเบียดเข้าหา ดูว่ายอดสยามเองก็ยังไม่รีบร้อนแล้วครับ โอ้โห พอช้านี่โดนขวายาวๆเข้าไปเลยครับ
สองพักสองนะครับคู่นี้ครับ เวลาเดินเร็วครับพยายามเตะทักทายไปที่ช่วงล่างครับ ค่อยๆสืบประเคนหมัด ต่อยซ้ายต่อยขวาเข้าไปครับแข้งขวาครับ
ยอดสยามนี่ประเภทเครื่องร้อนช้านิดนึงนะครับถ้าเครื่องติดเมื่อไหร่นี่โอ้โหได้เห็นอะไรดีๆกันแน่นะครับเริ่มจะมีหมัดนี่คอยบวกด้วย ดูว่าก้าวหน้ายังคงขยับต่อเนื่องเจาะยางเอาจะโดนสะสมไปหรือเปล่านะครับเริ่มเร่งตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับก้าวหน้า
ขยับขยับเข้าไปครับเจอแข้งขวาครับ ถีบไว้ก่อนโอ้โหพอถีบเสร็จแกยกซ้ายมาเตะเอาดังป้าบเลยครับซ้ายหน้าของก้าวหน้าครับ
ขยับไปเรื่อยแล้วครับเกมการยกในช่วงปลายยกแรกแล้วนะครับยังไม่มีอะไรตื่นเต้นกันมากชิงจังหวะออกแข้งกันขวากับขวาพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยก โรงเรียนกีฬาโคราชพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยห้าปอนด์ รูปร่างช่วงชกนั้นเห็นแล้วนะครับว่าก้าวหน้านั้นได้เปรียบสูงยาวลอยกว่า มีลูกเตะเจาะยางนั้นนำทางนำร่องไปก่อนนะครับ ยอดสยามเองยังไม่รีบร้อนแต่ว่ามีแข้งขวาเริ่มจะออกหนักๆเหมือนกันนะครับยกนี้โอ้โหโดนเจาะยางเข้าไปเน้นแล้วนะครับเน้นทุกดอกนะครับลูกเจาะยางของก้าวหน้าครับ
เห็นออกมาต้องดึงเลยครับ ยอดสยามครับนี่ครับเตะมาอีกแล้วครับ ลูกเตะเจาะยางหมัดซ้ายหมัดขวาครับจ้วงเข้าไปเอาเตะขวาคืนหลุดนะครับขวาของก้าวหน้า
ยอดสยามนี่มีหมัดขวานี่ทิ่มแรงๆนะครับนี่แหละครับคอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกันก้าวหน้าเองจะประมาทไม่ได้นะครับเดินมาเตะเจาะยางโอ้โหดูต้นขานี่แดงเป็นปื้นไปหมดแล้วนะครับโดนเจาะไปเยอะตั้งแต่ยกแรกครับ
อืม เตะไปโดนคืนมาหนักๆครับแข้งซ้ายโดนโต้ด้วยขวาครับ พยายามออกเน้นออกหนักเลยนะครับแข้งของก้าวหน้า
ดูหัวใจนะครับยอดสยามนี่หลายๆไฟที่ผ่านมาก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับ โดนไปเยอะแต่รูปร่างเสียเปรียบขยับเข้าไปครับ ก้าวหน้านี่รูปร่างดีนะครับยืนมวยสวยโอ้โหเจาะยางอีกแล้วนี่แหละครับเริ่มจะเบียดในอยู่นอกนี่โดนเจาะยางไปเยอะแล้วครับห่างไม่ได้นะครับเว้นระยะห่างไม่ได้เลยครับ
โอ้ยคนหนึ่งแข้งดีจังหวะดีครับส่วนอีกคนหนึ่งไฟก่อนหน้านี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับหัวใจแกไม่ธรรมดาครับ พยายามต่อยโดนแข้งมาอีกแล้วครับ
เวลามานี่มาเป็นชุดทั้งแข้งทั้งหมัดเลยครับยอดสยาม ก้าวหน้าก็ยังคงคุม รูปเกมนะครับแล้วก็มีแข้งขวาคอยเจาะยางแล้วก็ขวายาวๆใช้โค้งเหมือนกันนี่แหละครับ มาแล้วครับโอ้โหทั้งแข้งทั้งหมัดอย่างที่บอกนะครับว่ายอดสยามนี่เครื่องติดเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องครับ
ใจเย็นนิดนึงครับอย่างที่พี่อาลีว่าครับยอดสยามประเภทแหมเครื่องร้อนช้าครับ โดนไปสองแข้งเลยครับแล้วก็หมดยกที่สองพยายามขึ้นด้วยกำปั้นครับแหมยังโดนไม่เต็ม ครับยกสามแล้วครับ แข้งไปโต้คืนด้วยแข้งขวาครับ เดินขยับเข้าไปเจอแข้งขวาของ ก้าวหน้านะครับยอดสยามครับเตะเจาะล่างมาครับนี่ครับพยายามต่อยหมัดพยายามต่อยหมัดเอาแทงขวาครับวงในป้ายหน้าไว้ป้ายหน้าเอาไว้อีกคนตั้งกำแพงเอาไว้ครับ
เอาละครับสนุกแน่นะครับแบบนี้เครื่องเริ่มติดแล้วครับยอดสยาม มีแข้งมีหมัดนำไปก่อนวงในก็ดูว่าจะแข็งแรงแข็งแกร่งใช้ได้นะครับก็มาดูกันว่าก้าวหน้าจะขวางอยู่หรือเปล่านะครับตกใจนิดเดียวนี่ก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันเอาจับได้ตีไม่ได้กรรมการละพินต้องแยกออกมาก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีครับ
ค่อยๆขยับเข้าไปครับเจอแข้งขวามาก่อนครับถีบไว้เตะแล้วถีบครับเตะหัวเข้าบ้านกินเปล่าไปครับ ยอดสยามเดินขยับเข้ามาครับก้าวหน้าเตะหลุดไปแข้งซ้ายแหม่สืบไม่ลึกมากครับแต่ว่าเมื่อกี้โดนขวาชงเข้มเลยครับแล้วก็เททิ้งลงไปครับช็อตสุดท้ายเป็นของยอดสยาม
โคม ดังโครม
เรียกว่า เป็นมวยรุ่นเล็กๆนะครับแต่กล้าออกอาวุธนะครับยอดสยามนี่หมัดนี่คอยบวกอยู่ตลอดเบียดเข้าไปหลุดหลุดไม่ได้นะครับเอาขยับเข้าหายอดสยามก้าวหน้านี่อาศัยรูปร่างนะครับ ไม่ปะทะไม่มั่วแล้วก็มีขวายาวๆโอ้โห มาแล้วครับเครื่องเริ่มติดแล้วครับยอดสยาม
ต้องอาศัยลูกเบียดแล้วครับตอนนี้ครับ แหม่อยู่ข้างนอกดูจังหวะเป็นรองครับยอดสยามต้องอาศัยลูกเบียดครับ โดยเฉพาะโดยเฉพาะหมัดครับ พยายามต่อยหนึ่งสองเข้าไปครับเอาหรือยังครับแหม่พอคิดช้าเดินแข้งเลยครับโดนแข้งไปเลย
ก้าวหน้าไม่รอครับออกก่อนเลยครับแข้งขวายาวๆขึ้นสูงไปสายมาครับยอดสยามเอ้าเกี่ยวได้แล้วพยายามมีหมัดแต่ว่าดูก้าวหน้าครับแม่พับตั้งกำแพงยกขึ้นสูงเลยครับลี
รูปร่างนั้นได้เปรียบนะครับแล้วก็มาชกในเกมตั้งรับแล้วออกแข้งขวาแม่นๆวงในนี่ก็อยู่ที่ยอดสยามนะครับจะเบียดถึงตัวหรือเปล่าถ้าไม่ถึงนี่ก็เหนื่อยแล้วครับเพราะว่ารูปร่างช่วงชกนั้นเสีย
ว่าครับลูดลงไปเลยครับ
เอา
ขยับขยับ ไม่ออกครับยิ่งชกดูยิ่งมั่นใจครับแต่ว่านี่พยายามอาศัยลูกเบียดครับขวางแล้วแทง้เลยครับยอดสยาม
นี่ไงไม่ออกเหรอ โอ
ดูว่าในช่วงพักยกนะครับพี่ไก่สิทธิ์แก้วประพลนะครับบอกว่าให้เบียดอย่างเดียวนะครับมีหมัดนี่นำไปก่อนเดินติดตลอดดูว่าก้าวหน้ารูปร่างได้เปรียบและชกตั้งรับนะครับมีแข้งขวายาวๆคอยสกัดเอาไว้
โอ้โห
เบียดเข้าไปนี่แหละครับจะพลิกเกมก็ต้องหมัดขวาตรงๆนี่แหละครับ
ถือว่า ต่อยถูกทรงแล้วครับทางด้านของยอดสยามครับแต่ว่ายังไม่เข้าเป้ายังไม่แม่นยำครับพอวงในนี้ก้าวหน้าล็อกแล้วก็ปิดกล่องปิดเกมครับดูครับตั้งไว้แต่ว่ายังไม่จบแล้วครับเวลายังมีครับบางทีที่ยกสี่เท่านั้นเอง
ก็ต้องเร่งกว่านี้นะครับไปเดินช้าไม่ได้เพราะรูปร่างนั้นเสียเปรียบด้วย และอีกอย่างหนึ่งคือโอ้โหเนี่ยไม่มีตกใจด้วยนะครับหลุดหลวมนี่โดนทำโทษทันทีนะครับแข้งขวายาวๆนี่โต้คืนเจ็บๆ
โอ้โห
โอ้โหแกดักสาดแข้งเอาเลยครับจังหวะสองของก้าวหน้าครับ ยอดสยามช้าไม่ได้เลยครับแต่ว่าแหมขยับเร็วก็เสียวโดนแข้งเหมือนกันครับ ทีนี้คิดหนักเลยครับหมัดขวาหมัดซ้ายไม่โดนครับปิดท่อนแขนแทงเข่าขวาครับตีเข่าขวาโอ้โหโดนตั้งกำแพงไว้ครับ
เนี่ยครับในก็ทำอะไรไม่ได้ครับกำแพงมันขวางแล้วครับ ทางด้านของก้าวหน้าครับ ดูว่าจะคุมเกมไว้ได้ครับดูครับยอดสยามเองก็คิดหนักครับ ที่ช้าที่หยุดดีไม่ได้เหนื่อยไม่ได้หมดนะแต่ว่าคิดอยู่ครับว่าจะเอายังไงดีครับ
เพราะว่ารูปร่างเสียเปรียบ
อืม
แล้วก็โอ้โหวันนี้ก้าวหน้าเข้ามานิ่งด้วยครับไม่มีตกใจให้เห็นนี่แหละครับหมัดนี่ต้องมามาถึงตอนนี้นี่หมัดศอกต้องงัดมาใช้แล้วนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายของยอดสยาม เพราะว่าต้องพยายามเบียดเข้าไปเพราะอยู่นอกนี่เข้าไม่ถึงจะลำบากเพราะโดนแข้งขวายาวๆครับ เบียดเข้าไปเอาขยับไปเรื่อยครับขยับเข้าไปดูว่าจะได้ผลหรือเปล่า หมดยก
ตั้งต้นไว้ก่อนอาชีพของทางด้านยอดสยามครับยกสุดท้ายสองนาทีสุดท้ายครับ
เอาเบียดเข้าไปนะครับเดินต่อยต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับขวายาวๆโอ้โหล็อกเอาไว้เลยก้าวหน้านี่แหละครับเก๋าเกมใช้ได้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ๆ
อ่า
ไม่ประมาทแล้วก็ชกละเอียดด้วยครับ
ก็รุ่นราวคราวเดียวกันแหละครับ เอาบัตรประชาชนเพิ่งมีคำนำหน้าว่านายแล้วครับเอาสิบห้าปี เบียดเข้าไป แข้งขวาครับติดบังจิ้มท้องโด่งจังหวะไม่ได้ครับยอดสยามยังลุยต่อ นี่แหละครับความพยายามมีให้เห็นครับดูครับนี่คือสัญญาณที่ดีของเด็กคนนี้แหละครับบังลี
เรียกว่าพยายามจะสาวหมัดอย่างเต็มที่นะครับ ก็อยู่ว่าก้าวหน้านั้น ได้เปรียบรูปร่างแล้วก็ไม่ตกใจให้เห็นโอ้โหแข้งขวาคืนมาแต่ละเม็ดนี่แรงๆหนักๆทั้งนั้นนะครับต้องเดินต้องเบียดเข้าไป
โอ้โห อืม
ล็อกเอาไว้อีกโอ้โหจะเป็นงานหนักของยอดสยามแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
ไอ้ไอ้ อืมด้วยเกมแบบนี้ครับมันต้องต่อยให้สุดต่อยให้เมาหรือไม่ต้องต่อยให้นับไปเลยอ่ะ อ่าแต่ว่าพอจับตีแล้วแหมมันมันไม่มาง่ายๆแล้วครับด้วยเกมที่ผ่านมาตลอดสี่ยกกว่า
ดูว่าหลักเหลี่ยมเชิงของก้าวหน้านั้นได้เปรียบด้วยนะครับไม่ใช่เหลี่ยมอย่างเดียวรูปร่างก็ได้เปรียบแล้วก็ไม่ตกใจ
อืม
เขาบอกว่าอย่างที่บอกนะครับที่เขาบอกว่าเดินสายล่าเงินเดิมพันมาเยอะเหมือนกันทางภาคอีสานในระดับเบอร์ต้นๆอีกคนหนึ่งครับ
อืมนี่ถ้าเป็นมวยระดับเก่าๆก็จังหวะการเปลี่ยนเกมพลิกเกมก็น่าจะมีอะไรที่หลากหลายกว่านี้เนาะแต่ว่าสิ่งที่ยอดสยามต้องเรียนรู้คือประสบการณ์นั่นแหละครับว่า จุดจะพลิกเกมสถานการณ์แบบนี้จะต้องทำอย่างไรครับนี่คือประโยชน์ที่เขาจะต้องได้แล้วครับบังลีไฟนี้
ถือว่ายกต้นๆก็พยายามเดินเบียดแล้วนะครับแต่ว่าทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันมาก และก่อนหน้านี้ไฟต์ก่อนๆก็ถือว่าทำผลงานได้ดีแต่ว่ามาเจอกับก้าวหน้านะครับซึ่งเป็นมวยที่รูปร่างสูงยาวกว่า
อืม
แล้วก็หลักเหลี่ยมเชิงได้เปรียบด้วยก็คุมเกมไปเรื่อยนะครับตอนเล็กตอนน้อยไป ก็ ครบห้ายกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
คู่นี้ก็ไม่น่าจะตัดสินยากอะไรแหละครับแต่ว่าคู่ต่อไปครับอยากให้ดูแล้วก็ไม่อยากให้พลาดครับรีแมตช์คาใจครับชนะน็อกกันมาแต่คาใจครับคาใจยังไงคนที่แพ้น็อกนี่คือได้นับก่อนครับแต่ว่าพลาดแพ้น็อกคู่ต่อไปครับเดี๋ยวบังลีได้ดูแน่ๆครับคู่ใหญ่เลยครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์
กรรมการและพินนะครับรวมกันแล้วแล้วก็หันไปชูมือให้ก้าวหน้านะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆครับ